ฝากกดติดตาม กดติดตามช่องนิโน chanel แจ้งเตือน และกดกดกดกระดิ่งแจ้งเตือน นิดน้อย
ไปครับวันนี้ครับพาหลานมาขี่ม้าครับ นี่ม้าโตเป็นๆครับ ม้าบ่ผิดกฎหมายครับ <laughs> นี่ครับเจ้าของม้าครับ เอาเอา
อ้าวใส่เกลือก็ไม่ข้าม
เออ อืม ขี่ม้าของแท้ได้นี่ ขาบขาบซื่อๆกับพ่อบ่ต้อง เออบ่เป็นหยังหรอก เอาละทำ อืม มันจะกัดมันจะกัด นี่ครับเจ้าของม้า คนที่คิดนะครับ เจ้าก็ขึ้นได้บ่ โอ้ เอา นวลเจ้าของมาข้าวบ่อยเดี๋ยวเอามันขึ้นทางหน้าเจ้าเนี่ย บ่ได้บ่ ตื่นตื่น
มันตื่น
อืม
ไปไป
โอ้ต้องมีใส่เนาะใส่อ่านเนาะ นี่ครับ มาเยี่ยมชมฟาร์มเพิ่นไหนครับเด้อไปอยากมาถือเหล่ามานำ <laughs> นี่ก็คอกมา เอ้ย
อยากไปที่แพะ
แพะป้าป้าสิพาไปถ่ายรูปแพะมันขี่บ่ได้เลยแต่ว่าไปไกลๆซื่อๆไปไป โอ้เฮ็ดเป็นสวนสัตว์ก็ได้นี่ หานกยุงนกหยังมาบ้านไก่ง่วงนะ แพะสองตัวครับ เนื้อแบะ ตัวนี้ก็เป็นสวนดอกกระเจียวครับ กระเจียวลืมทุ่งนะครับ ปวดเท่านั้นก็แมน
เฮ้ยตัวอันตัวมันก็มี
ต้นสีขาว นี่แบบทั่วแหละ นี่ทั่วแหละไปอยู่ไกลมันมั้ง เอออยู่ไกลลูกหัวมัน เออ
บ่ประกาศบอก
หมกัดหัวจะขวบ ยืนอยู่ไกลเด้อ ลูกหัว
นี่แม่มันเอียงก่อน
เขาเขามัน
คือขวางมาตัวนั้น
ตัวนั้นสีขาว
ฮะ
ตัวนั้นสีขาวครับ ตัวนี้สีน้ำตาลนะครับ พาร้านมาเด็ดปลาเฮากลับ มา มา มาแล้วครับมา โอ้ดีเว้ยบรรยากาศดีเว้ย
ตัวใหญ่ยังว่ะ
ทางคอนกรีตก็ฮอด